อ่ะ มาต่อคลิปครับ มาจากวัดกาหลงแล้วก็จะมาเนี่ย วัดกาหลงแล้วก็จะมาเขาเรียกว่าชายหาดทะเลอะไรนะดีรถจอดไว้ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะมีศาลเจ้า อันนี้ก็จะมีศาลเจ้าครับ เราก็จอดไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปหาน้องๆเขานู่น อยู่ไกลๆนู่นอยู่ไกลๆเดี๋ยวเดินเลาะไปครับ พอดีมาถึงวันนี้ก็น้ำทะเลลดพอดี โอ้โห น้ำทะเลลดพอดีครับ น้ำทะเลลงนู่นจะขึ้นอีกทีหนึ่งก็น่าจะเย็นๆครับ น่าจะเย็นๆน้ำทะเลจะขึ้นครับมาเที่ยวชมกันครับ ใครว่างก็มาได้ครับสมุทรสาครครับที่ นี่เขาเรียกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามน้องเขาเนี่ย เดี๋ยวไปดูป้ายก่อนไปดูป้ายก่อน ห่างจากวัดกาหลงประมาณ5 กิโลครับ ก็มาถึงแล้ว ห่างจากวัดกาหลงก็ประมาณ5 กิโลกว่าๆก็มาถึงแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ไปทำบุญที่วัดกาหลงแล้วครับ ก็มาต่อที่นี่อ๋อ อันนี้จะเป็น เที่ยวกาหลงครับ เขาเรียกชายหาดอะไรวะเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าชายหาดอะไรวะเนี่ย ไปหน่อยก็ถึงวัดกาหลงแล้ว เนี่ยเขาเรียกชายหาดครับ วันนี้ พอดีน้ำลงครับน้ำลง น้ำลง มาถูกช่วงน้ำลงพอดี เคยมาครั้งหนึ่งน้ำมันจะ ขึ้นสูงครับ แต่วันนี้น้ำลงโอ้โหสายนก หาดทะเลสายลุง เขาเรียกว่าชายหาดทะเลสายลุงครับ เดินไปหน่อยเดี๋ยวไปดูน้องเขาเซลฟี่กัน
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
ไปดูน้องเขาเซลฟี่กันเอ้า น้องจีไม่ได้ปิดน้องจี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่อยปิด เดินไป นู่นบรรยากาศน้ำทะเลครับ ถ้าน้ำขึ้นจะขึ้นสูงฮะ ขึ้นสูงมาก น้ำทะเลกำลังมา เขาบอกว่าน้ำทะเลกำลังมา น้ำทะเลกำลังมา น้ำลงอย่างนี้เสียวสึนามินะ จะเป็นสึนามิเปล่าไม่รู้ น้ำลงงี้เป็นคลื่นสึนามิเปล่า
น้ำมันลงอย่างนี้แหละ
เหรอ
น้ำจะขึ้นตอนเย็นน้ำทะเลอ่ะ
เสียว
ปลานี่คิดได้เนาะ
อ้าว ถ้ามันลงอย่างนี้ก็เป็นคลื่นสึนามินะ
ใช่น้ำมันแห้งลง น้ำจะขึ้นตอนเย็น ดูนี่นู่นนะขึ้นมันมาแล้วนู่นเห็นปะ
นั่นแหละถ้าสึนามิมาจะคลื่นมันสูงกว่านี้ นู่นน้ำกำลังมาครับ เป็นคลื่นสึนามิเปล่าวะ
โอ้ยดูดีขึ้นมาแล้วสวยมาก
ดูน้ำกำลังมาแล้วครับ
เอาอีกสิ
น้ำทะเลกำลังมาฮะ
เออ
หรือว่ารอน้ำทะเลก่อน
น้องต้องมานั่งตรงนี้ด้วยนะเนี่ยมุมเนี้ยสวยมาก
เนี่ยน้ำก็จะไหลลงครับ
ตอนพี่มาพี่ถ่ายมุมนี้สวยมาก
น้ำกำลังมาแล้วครับ
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว นี่ไงนก
โอ้โหนกเยอะเลยฮะ
โอ้ยไม่ร้อนด้วยอ่ะวันนี้อากาศดี
เป็นยังไงบ้างน้อง
สนุกค่ะ
สนุกมากเปล่า
สนุกมาก มากับคนรู้ใจไปที่ไหนก็สนุก
สัมภาษณ์น้องๆเขาหน่อยโอ้โหเซลฟี่กันใหญ่เลยครับ
ได้ไหม
เซลฟี่กันใหญ่เลย
โอ้โหน้ำมาแล้วน่ะเร็วมากเลยขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วจะได้บรรยากาศสวยๆแล้ว
นู่นสะพานที่เราหมายปอง สายลุง
ได้หรือยังอะ
ได้หรือยัง
ได้หรือยังได้หรือยัง
ใช่สวยอะตรงนี้
เอาให้เต็มที่เลยน้อง
เอาให้เมมเต็มไปเลยค่ะ
อีกวันไหนจะได้มา
<laughs>
<laughs> อีกวันไหนจะได้มาเอาให้เต็มที่เลย
ขึ้นมากรุงเทพแล้วทักมาบอกพี่ด้วยนะ
จริงป่ะ วันไหนจะได้มา
น้องจะไปกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน นู่นไงนกสีขาวอะน้ำกำลังขึ้นมามันจะมาแล้ว อุ้ยน้ำจะมาแล้วสวยจัง
น้ำทะเลกำลังมาครับ น้ำที่ไหลคืนก็ไหลคืนครับ เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นมาเลยอันนี้นกสีขาวเขาเรียกว่านกเจ้าคอยาว ใช่ไหม เขาก็สนุกกินหอยแหละ น้ำกำลังไหลมาแล้วโอ้โหน้ำลงไปลึกมาก เนี่ยน้ำกำลังมาแล้วคล้ายๆคลื่นสึนามิเลย
น้องพี่จะถ่ายตรงนี้
เนี่ยคลื่นสึนามิก็แบบนี้แหละ
พี่จะถ่ายมุมนี้
เนี่ยคลื่นสึนามิน้ำกำลังมาครับน้ำทะเล กำลังมา น่ะกำลังมาเลย แต่ถ้าเป็นคลื่นใหญ่กว่านี้ก็วิ่งหนีแล้วตอนเนี้ย ว่าคลื่นสึนามิเลย เซลฟี่เต็มที่ฮะ เอาเต็มที่เลย เต็มที่เลย
สวยไหมมุมนั้นอะ สวยใช่ไหม
ไปอีก
ปะ
อย่าลืมถ่ายด้วยเด้อเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
แป๊บ
น้ำทะเลกำลังมา ยิ่งกว่าคลื่นสึนามิอีก
โอ้นี่มุมนี้สวย
ใช่ไหม
อ๋อถ่ายให้เขาหน่อยรูปหนึ่ง
เออ
เอากี่รูป
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
เออ หามุม
อย่าบังกล้องถอย
อ้าว ตกใจ โอ้น้ำขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
ขยับ ไปหน่อยเห็นรองเท้าหน่อย
โอ้โหจะเอาให้เห็นเต็มตัวด้วยนะ
นั่นแหละ เอาเปลี่ยนท่าหน่อย
บอกใครบอกตัวเองเหรอหรือบอกกล้อง
บอกไป เอาอีก
เราอีกแล้ว
ไม่นั่งเก้าอี้เหรอ นั่งเปล่า กระเป๋าใครมานะ
อุ้ยหล่อเลย
อุ้ยน้ำขึ้นเร็วมากเลยนะเนาะ มาแล้วมาแล้ว
สวยอ่ะ
นี่พี่บอกให้น้องถ่ายมุมนี้สวยมาก อย่านั่งแล้วแบบหงายหลังไปนะ
มันคือว่าล่ะ
ไปแล้ว
เย้ขอบใจได้หลาย
นี่มุมนี้สวยมาเลย
อย่าจะเขียว
วันนี้น้ำกำลังเริ่ม
ไม่เสียวอย่าไป
น้ำเริ่มมาแล้วครับน้ำกำลังมาเดี๋ยวพาไปดูน้ำ
ยิ่งบอก
น้ำเริ่มมาแล้วอ้าว
สวยจริงพี่บอกแล้วว่ามุมนี้สวย
บอกแล้วสามสาวพาเลาะวันนี้
เอาค่ะ
ได้กี่นาทีแล้ว8 นาทีแล้วโอ้โห เร็วมาก ได้8 นาทีแล้ว
นี่นก
เต็มที่เลย
ฟ้าน้ำมาแล้วน่ะเร็วมากเลย
น้ำมาแล้วเดี๋ยวให้ดู มันมาใกล้แล้วน้ำมาใกล้แล้ว
เขาบอกมันจะขึ้นเต็มตอนเท่าไหร่
น้องหันหน้าไปฝั่งนู้น
3:30 3:30 4 โมง
เนี่ยเสียงน้ำเห็นเสียงน้ำไหมโอ้โหพัดมาแล้วนะไหลมาแล้วยังกับคลื่นสึนามิน่ะ
acting ดีๆสิ เออ
ป๊านี่
เอาเข่ามาข้างนี้สิเออแล้วหันหน้าไปฝั่งนั้น
เดี๋ยวให้ดูน้ำยังกับคลื่นสึนามิน่ะมันไหลมาเรื่อยๆครับเห็นไหม
เอ็นตัวนิดนึง
เนี่ยยังกับคลื่นสึนามิเลย
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
เนี่ย
เที่ยง ตัวตรงๆสิ
เนี่ยน้ำกำลังมาครับน้ำกำลังมาเห็
เอ อใช่เหยียดหลังตรง
นน้ำไหม
สวย
น้ำกำลังมาครับ
หน้า
เดี๋ยวให้ชม
แต่หน้ามันสดชื่น
ยังไง ยิ้มค่ะยิ้ม เออ ยิ้มหน่อย
เดี๋ยวก็มาถึงแล้ว
เออ
เขาเรียกว่าสะพานสายลุงครับอยู่ตรงนู้นสะพานสายลุงใช่ปะ
ใช่ตรงนู้นสะพานสายรุ้ง
โน่นสะพานสายลุง
เดี๋ยวจะพาน้องเดินไป
สะพานสายลุง
น้องหันหน้าไปฝั่งนู้นดิ
อืม แบบเผลอๆอ่ะ
ฝั่งนู้นก็ได้
เออฝั่งนี้แอบเผลออุ้ยมองนกมองไม้ไปค่ะ
เอาให้สวยที่สุด
แล้วก็มองอะไรสักอย่าง
โดนพี่สาวบ่นอีกแล้ว
หน้าตาจิ้มเล่ม
เอออย่ายิ้มดิไม่สวย อย่าอมยิ้มดิ ว้าว
แล้วเดินลงจาก เอ๊ะ
ไม่ดีวันนี้ไม่ร้อน ตาหยี
นี่คนถ่ายพี่สาวเขาโอ้โหเซลฟี่ให้น้องอย่างแบบ สุดยอด เซลฟี่ให้น้องอย่างสุดยอดครับ โอ้โหดูท่าทายดิ ยอดไหม
ถ้าร่วงลงไปทำไง
ถ้าล่วงก็ขึ้นได้น้ำยังมาไม่ถึง นู่นไงบันไดขึ้นอยู่ตรงนั้นนะ ไป
น้ำมาใกล้ถึงแล้วน้ำมาใกล้ถึงแล้ว จะถ่าย TikTok แป๊บนึง เดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอีกให้น้ำขึ้นมาสูงก่อน
เลิศมุมนี้ได้ใช่เลย
ให้น้ำมาสูงก่อน
โอเค
จบคลิปแล้วบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
จบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว
จะพาไปสายรุ้งต่อนะ
โอเคเดี๋ยวพาไปสายลุงต่อ
ได้ไหมน้อง
ดูท่าดีด้วย
ได้ โอ้โห นกนู่นดูโคตรสวย